สวัสดีครับ ep 4นะครับแอดมินวันที่30มกราสองห้านะครับเอกาสิจเจริญทูนส ep 4นะครับบทที่9พุทธานุสติอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุกโตโลกับวิถูอนุตโตโรปุริสธรรมสารทีสัทธาเทปมนุสารนางพุทโภคะควาติบทที่10ธรรมานุสติ สว่าขาโตภควาตาธมโมสันทิตโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยัยโกปัจจตังเวทิตพโพวินยุหิติบทที่11สังคานุสติตุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอาตาภู ลิสยุคาราเอสะภักขาวาโตสาวะสั้งโค ุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆญาติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสัปุคาลาเอตาภะคะวะโตสาวะกะสังโฆปาหุเนโยอาหุเนโยทักขิเนโยอัญเชลีกะระนิโยอนุตารังบุญญาเขตตังโลกัสสาติ บทที่สิบสองสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสะทางอุปมังวารังหิตังเทวมนุษย์สางพุทธเตเชีนโสติมาสันนิสันนัสสันตุป,ปัตถวาสาเพทุขาวูปสเมตุเตสักกตวาธรมรมมารตนางโอสถทางอุปมังวารังปะลิฮาปะลิดาหูปสมัมมาตัง หูปะสัมมะนังธรัมมะเตเชนณโสถินานัสสันตุปัตถวาสพเพพระยาวูปะสะเมนตุเตสักกตะวาสั้งข้ารัตตนังโอสะทางอุตมังวะรังอาหูเนยยางปาหูเนยยางสังขเตเชนะโสถินานัสสันตุปัตถวาสพเพโลคาวูปะสะเมนตุเตบทที่สิบสามพระคาชินบัญชรชยาสก,กา ชยาธนากตาพุทธาเชตวามาราวามาเชตาวามาระสังชยาธนากตาพุทธาเชตวามารังสวา,านางจตุสัจจาสะพังละสังเยปิวิ่งสุนนราสภพาตัน หังกะราทโยพุทธาอัตถวีสตินายากาสัพเพปติทิตาไมหังมัติเกเต,เตมุนิสลาสีเตปติทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจะเนสังโคปติทิโตไมหังปุเรสัพระคูนากะโรเหรหะทะเยเมอนุรุโทโธสาลีปุโตจะทักขิเนโกนทันโยปิทิพาคัสมิงโมคันลาโนจะวามเกทักขิเนสะ วาเนมัไมหังอาสงอานันทรา,าหุลากัจสาโปจะมหานามโมอะอาภาสงวามโสตะเกสเกสะโตปีทิพาคสมิงสุริโยวะประวังปับปัพังกะโรนิสินโนสิลิสัมปันโนสโสพิโตมุนิปุงขะโวกุมารักกัดสโปเทโล มะเหสีจิตต่วาทโกโสไมหังวะทเนนิจังปฏิทาสิกุณากะโรบุญโนอังคุลิมาโรจะ นิสินโนสิลิสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคะโวกุมาัก,กัดสโปเทโลมะเฮสีจิตตวาทักโกโตไมหังวะทเนนิจังตติ ปฏิทาสีคุณากะโลบุนโนังคุลิมาโรจะอุป,ปารีนันทศสีวะลีเถราปัญจอิเมชาตาณนะราเตติลกามะมะเถสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินาสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนระสาชะรันตาสีระเตเชนะอังคะมังคสุสันทิตาระตะนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตส,สุตตะกังอ๊ก ทชักคังปัดชโตอาสิวาเมอังคุริมารกังขันทะโมระปริตันจะอานานาติยสุตตักังอากาเสชาทนังอาสิเศส,สาปาการสันทิตาชินานานาควะวะลังสังวะละชินานาวะละสังยุตตาสัตตปากะละลังกัตา วาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรชัชต,ตุปัทฐวาอะเสสาวินยังยันตุอนันตชิรัชลเตเชชัตสาวัสาโตเมสกิจเจณสาทะสัทาสัมพุทธปัญชะเลชิณปัญชะละวชัชมหิวหิวาหะรันตังมหิเะเลสัทาปาเรนณตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสาภพา อิจเจวมันตโตสุกุโตสุลักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะช,ชิตาลิสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตรารโยสัทธรรมานุภาวะปาริโตจาระเมชินะปัญชะเลตีบทที่14บส่ทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหสมพินิตมิตรสาพุทธันตังคีเมการังอุติตโคลาสเสนามารังธานาธิธรรมวิทีนาชิตาวาผู้นินโทตันเตจาะสาวาตุเตชยามังครานีมาราติเลกมามพิยุติจตสัพพารติงโครัมปนาข่าวากามะคามัฏฐยะขังขันติสุทันตวิทินาชิตาวาผู้นินโทตันเตจาะสาวาตุเตชยามังคารานี นาราคีลิงคชวาวารังอธิมัตภูตังทาวกิจจกกะสามณาีกะสถามณาีวสัสดทุทารุนันตังเมตตมุดเสกะวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะาสาวาตุเตชัยามังคาราณิออขิตตขัดคมติหัดทุดทารุนันตังทาวรุนัน โอคิตะขัดคามาติหัตทัสุธารุดันตังทาวันติโยชนปะปัทังคุริมาะวันตังอิทีปิสังขาตานโมชิตาวามุนินโทตันเตชะสสาวตุเตชยมังคะรานีกัตตาวานากัตทับมุทถรังอีวิคาพิณียาจินยายทุตทะวจันดังชยกายะมัดเฉสันเตนโสมาวิธีนาชิตาวามุนินโทตันเตชะสสาภวตุเตชยามังคะรานี สัจจังวิหายามติสัจจกวาแทเกตุงมาธาพิโลปิตามนานังอธติอันดภูตังปัญจาปาทีปชาลิโตจิตตวามุนินโทตันเตจัตสาภาวาตุเตชัยมังคาานีนันโทปันนันทพุชคังมีพุททั้งมหิตทิงปุทเตนเทและพุชเคณธะมาปยันโตอิทูปเทสวาิธินาชิตตวามุนินโทตันเตจัตสาภาวาตุเตชัยมังคาานี ทูกขาหาติที่พุชเคณสุท,ทัศธหัตถังพรมมิสดตรทำม,มังวิสุตรที่ชุติมิตรที่พระก,กาธิพานางยานาะคาเทนะวิธินาที่ตาวามุนินโทตันเตชัสาภาวตุเตชายามังคารานีเอตาปิพุทธชยมังคารอาัตทาคาโยวาจานโทนทีน่นที่เนารัเตมตันทีสุตตาวาเอตาปิทพุทธชยมังคระอั ตถาค้ายโยวาจโนที่หน้าที่เนสรเตมตันทีหิตาวาณเน,านกวิวิธานิจุปัตวานิโมกขังโกขังอธิกเมยยนาโรสป,ปัญโยมหาการุนิโกนาโถหิตายาสาพะปานีนางปูเรตวาปารามีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนตัจวัเชนโอโพตุเตชชยบังขรัง ชยันโตโพธิยามูเรักยานาังนันทิวัตนโนเอวังตะวังบิชโยโหหิชยสุดชัยมังข้านังชาเลอัปปร,ราชิตปันรังเกสีเซปทวิปโปคาเลอภิเซเกอภิเซเกอ ชยันโตโพธิยามูเรศกยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพุทธานังอับคาปัตโตปโมทติสุนักขาตังสุมังคะรังสุปะาพาตังสุหุติตังสุขโนสุมขุโตจสุดิทังพรหมจารีสุด ปททกกินังกายกรรมมังวาจากรรมมังปททกกินังปททกกินังมโนกรรมมังปณีิทีเตปททกกินาปททกกินานากัตตะวานรพันตัดเทปทักกินีพระวะตุสัพพมังขารังรักขันตุสัพพเทวตาศัพพะพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสธีพระวันตุเตภะวตุสัพพมังเข้ารังรักขันตุสัพปเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนสัตธาโสธีพระวันตุเตพระวตุสัพพมังเข้ารังรักขันตุสัพปเทวตาสัพปสังคานุภาเวนสัตธาโสธีพระวันตุเตบทที่สิบห้าปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคาเรโพธิคาเรตาหิงตาหิงตาธรรมธาเนนภะะวันตุปูชิตาโสทิงกะโรนเตทะวิหารมันทะเรเทราจะมัจฉาณวากาจะพิกขโบสารามิกาทานะปะตีอุปาสากาคามาจะเทสานิขานิขามาจะอิสารา ปานภูตาสุขิตาพะวันตุเตชราพุทชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัะ,ะโบปะปาติกานิญานิกังธรรมมะวะังปติจะเตสัมเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยังทาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมัตทะรา จะปุขาสังโฆโหโตุสัมคโควะสัมคโควะอัฏฐะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัมพุทโทสัมสุทสัตรรมโมสัพเพปิธรรมะจาริโนวุตติงสัมปาุเนยามะธรรมเอมอาริยปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทานังปะเวชันโตกาเลกาเลเทโวปวัสสตุอุทิภาวะยะสตานังสัม,มติงสัมมิถังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัดขะชังนิจังรักขตุ ุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปัชชังรักขันตุสัพพทาบทที่16เทวตาอุยโยชะนะคาถาบทสรงเทวดาทุกขับปัตตาจันินทุกขาพยาปัตตาจันิมพญาโสกับปัตตาจันินโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญะ สัมปทงังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะศีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคัดฉันตุทเทวตาคตาบทที่17สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังฆารังรักขันตุสัพพเทวตาสัทธะ สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิลันตะลังโหตุสัพสูพังค่ารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิลันตะลังโหตุสับสูมังค่ารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพสังคานุภาเวนะโสติโหนตุนิลันตะลัง สัพเพพุทธาพระปัตาปาเจกานันจะยังพระรังอาหารตานันจะเตชเญณรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตาปาเจกานันจะยังพระรังอาหารตานันจตเตชเะณรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตาปาเจกานันจะยังพระรังอาหารตานันจะเตชเะณรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระังอาหารตานันจะเตเชนะรักขังปันธาวิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระตังอาหารตานันจะเตเชนะรักขังปัญธาวิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระตังอาหันตานันจะเตเชนะลักขังปันธาวิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระตังอาหานตานันจะเตเชนะลักขังปัญธาวิสัพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจก,กานันจะยังพระรังอาหันตานันจเตเชนะละขังปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจายังพระรังอาหันตานันจเตเชนะละขังปันธามิสัพพโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการ สาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริต,ตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการแสดงในการสวสดสาธยายมนต์ในครั้งนี้ด้วยเถิดขออ,อนุมโมทนาแล้ว เมื่ออนุโมทนาแล้วขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสารยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระพิตาย,ยอดเศรษฐีพักเครื่องเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญวหว้ครูหกแผ่ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น และวัตถุมงคลพระปิตายอดเิรษฐีเหรียญยอดเิรษฐีเหรียญวค้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเธอทสาทุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและ มารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยชนะสมบัติบริบาลสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจัตตุรพิษพรชัยทั้ง4คืออายุวันณะสุขภาระด้วยเธอขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยเถิดขออนุโมทนาบุญกับแอดมินกอยด้วยเถิด